กลับมาต่อในรายการคู่ชิงคู่แชมป์ครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราจะคุยกันถึงเรื่องที่น่าสนใจมากตอนนี้เป็นเรื่องที่มีการพูดถึงในแง่มุมของการตลาด
ครับ
นั่นก็คือเรื่องราวของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สองแบรนด์ครับที่มีการพูดถึงการใช้โซเชียลมีเดียบ้างนะครับคนในโซเชียลมีเดียก็อ้างว่าใช้ดาราเป็นพรีเซนเตอร์ทั้งที่กฎหมายจะไม่อนุญาตแต่ที่แน่ๆสิ่งหนึ่งที่เราเห็นภาพชัดเจนก็คือมาวันนี้ครับทุกคนที่ติดตามข่าวรู้หมดว่าหนึ่งในแบรนด์นั้นเนี่ยมีการปรับ rebranding กันอย่างชัดเจนมีการปรับ packaging ไม่ใช่ branding นะครับปรับ packaging อย่างชัดเจนมีการปรับรสชาติกันอย่างชัดเจนเอ๊ะแบบนี้ในแง่มุมของนักการตลาดจะมองอย่างไรบ้างครับเราจะพูดคุยกับทางหัวหน้าสาขาการตลาดจากมหาวิทยาลัยรังสิตอาจารย์รัชพงษ์เขียวพันธ์ครับอาจารย์สวัสดีครับ
อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์มองยังไงบ้างครับมุมนี้ครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
เอ่อ จริงๆค่อนข้างเป็นกระแสนะครับ
ครับ
ครับ
ในมุมมองของนักการตลาดเองเขาจะมองได้สองมุม คืออันเนี้ยมันเกิดความขัดแย้งขึ้นระหว่างตัวของ
สองแบรนด์แบรนด์ A กับแบรนด์ B แล้วกัน
สองแบรนด์จริงๆหรือเปล่ารวมรวมทั้ง
ครับ
อ่า
รวมทั้งตัวของผู้แสดงในในในตัวโซเชียลมีเดียด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็ตัวของตัวแบรนด์ด้วยว่ามันเกิดความขัดแย้งขึ้นจริงๆหรือเปล่า
ครับ
แต่สุดท้ายเนี่ยสิ่งที่เกิดออกมาทั้งหมดเนี่ยมันคือข่าวสารข้อมูลที่กระจายออกไปยังสื่อต่างๆ
อืม
ทุกคนทราบหมดถูก
ครับ
ครับ
ไหมครับ ทั้งคือทั้งคนที่ไม่ดื่ม
ครับ
ทั้งคนที่ดื่ม
อืม
หรืออย่างเงี้ยก็แล้วแต่สุดท้ายแล้วผลประโยชน์ที่ได้เนี่ยลองลองลองคิดดูแล้วกันนะครับว่าผลประโยชน์ที่ได้เนี่ยมันจะไปอยู่กับใคร
ครับ อืม
ถ้าแบรนด์ A แบรนด์ B ทำการตลาดทั้งคู่
ครับ
อ่ะเราเรามองนะครับตอนแรกคือเราเราทำการตลาดทั้งคู่
ครับ อืม
มองในแง่แรกคือเขาร่วมมือกัน
ครับ
อ่ะมองในแง่ที่สองคือฝั่ง A ทำ
อืม
ฝั่ง B ไม่ทราบ
ครับ
สุดท้ายแล้วเกิดความขัดแย้งกันระหว่างแบรนด์ A และแบรนด์ B
ครับ
ครับ
หรือสุดท้ายแล้วเกิดจากการกระทำที่ไม่คาดคิด
อืม
ของของใครก็แล้วแต่ที่จะโพสต์ลงในโซเชียลมีเดียหรืออะไรก็แล้วแต่
ครับ
แต่สุดท้ายแล้วทุกอย่างได้ผลประโยชน์ทั้งหมด
อืม
ใช่ไหมครับ
ครับ
เขาทำอะไรเกิดขึ้นตอนไหน ทุกคนติดตามข่าวสารนี้หมดสุดท้ายคนที่ได้คือแบรนด์สุดท้ายคนที่ได้คือ
ครับ อืม
product
ครับ
ประโยชน์ทั้งหมดเนี่ยครับ จริงๆ ทางการตลาดโดยทั่วไปทุกวันนี้เขาเรียกว่าเป็นการสื่อทางการตลาดที่ค่อนข้างแฝงพอสมควร เพราะทุกวันนี้การตลาดที่เน้นในเรื่องของเหมือนสมัยก่อนครับ
ครับ
ครับ
เขาเรียก hard sell อ่ะ
อืมอืม
hard sell หนักๆ คือเน้นในเรื่องของการขายทีเดียวอย่างแรงๆเนี่ยมันทำไม่ได้แล้วในสภาวะปัจจุบัน
ครับ
เนื่องจากว่าผู้บริโภคคือฉลาดขึ้น
ครับ
ครับ
เลือกที่จะเลือกที่จะบริโภคขึ้น ทุกวันนี้มันเลยต้องเป็นการแบบ soft อะครับคล้ายๆ แฝงเข้าไปในกระแส แฝงเข้าไปในข่าวสาร
ครับ
แฝงเข้าไปในชีวิตของผู้บริโภค จะเห็นได้ว่าบางครั้งเนี่ยเราไม่ได้ทราบเรื่องราวของของไอ้แบรนด์ A แบรนด์ B อะไรนี้สักเท่าไหร่หรอก
ครับ
แต่เราอะฟังจากคนอื่นเขา
อ
คนือื่น
ม
เขาได้รับฟังข่าวมาถูกไหมครับเขาก็มาบอกเราอีกทีนึง
ครับ
ครับ
อ้าวกลายเป็นเรารู้เรื่องเลย
อืมใช่
กลายเป็นเรารู้ว่าเขาเปลี่ยน
ครับ
ครับ
กลายเป็นเรารู้ว่าเขา renovate ใหม่
ครับ
เห็นไหมครับ
ครับแต่ถ้าเกิดว่าผมมองในมุมนี้ได้ไหมอาจารย์อาจารย์บอกว่า
ครับ
ทุกๆแบรนด์ตอนนี้ในแง่ของประชาชนทั่วไปได้รับสื่อถูกต้องทุกคนได้รับสื่อหมดทุกคนเกือบจะรู้กันหมดทั้งบ้านทั้งเมืองผมใช้
ครับ
อ่าใช่
คำนี้ละกัน แต่คนมีคนกลุ่มหนึ่งก็บอกว่าเฮ้ยคุณทำแบบนี้ไม่ถูกต้องหรือเปล่ากฎหมายมันไม่อนุญาตมันจะส่งภาพลบไปต่อภาพลักษณ์ของแบรนด์ไหมครับ
ตัวแบรนด์เองเนี่ยครับถ้ามองในมุมมองของภาพที่เขาต้องการ
อืม
brand image แล้วกันนะครับ
ครับ
ครับ
ถ้ามองในมุมมองของ brand image เนี่ยเขาเน้นในเรื่องของภาพของกลุ่มลูกค้าที่จะมีผลต่อตัวของแบรนด์มากกว่าที่เป็นภาพรวมของกลุ่มของสังคมทั้งหมด
อ๋อ
ครับ
ครับ
ถ้าภาพรวม
อืม
อ่าเขามองในแง่แง่ไหนก็แล้วแต่แต่ไม่ส่งผลกระทบต่อกลุ่มหลักที่ใช้บริ
ครับ อืมอืม
ที่ใช้ผลิตภัณฑ์หรือใช้แบรนด์นั้น
อืม ครับ
เขาก็ไม่ได้แคร์อะไร
คือแสดงว่าคนที่ยังดื่มก็จะดื่มต่อไป
อ่า
แถมดีไม่ดีก็คือคนดูด้วยโอ้โห
ลอง
แต่ละคนที่มาถือเนี่ยโอ้โหโปรไฟล์ดีดูดีหมดเลยดังนั้นดีไม่ดีเป็นการยกระดับแบรนด์อาจารย์จะหมายความแบบนั้น
อ่า ใช่
เออ
อ่าจะจะเห็นนะครับว่าไอการเปรียบเทียบที่เขาเกิดขึ้นในสื่อสังคมออนไลน์ในปัจจุบันนี้ทำไมมันเปรียบเทียบในแบรนด์ระดับเดียวกัน
ครับ
ครับ
ใช่ไหมครับคือมันทำไมมันไม่เปรียบระดับที่มันมันมันค่อมกว่ากันหรือว่ามันคนละระดับกันล่ะ
ครับ
มันเกิดจากการที่อ่ะบางครั้งมันได้ผลประโยชน์ร่วมกันแล้วถูกยกระดับขึ้นมาให้กับตัวแบรนด์ก็ได้อันนี้เป็นข้อสังเกตนะครับ
ครับ
อ่า
แต่ว่าแต่มุมมองการตลาดมันก็จะถูกถามไหมครับอาจารย์เพราะว่าอย่างกลุ่มคนที่เลือกใช้ก็คือเป็นคนสาธารณะก็คืออยู่ในอยู่ในโซเชียลไหมฮะฉะนั้นกลุ่มที่ตามหรือคนที่ตามเขาก็จะมีเหมือนกลุ่ม
ใช่
target ที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนว่าเป็นกลุ่มช่วงอายุขนาดไหน
ครับ ครับ
ทีนี้พอเลือกคนนี้มันก็จะไปส่งผลกระทบกับกับกลุ่มอื่นด้วยไหมครับอาจารย์หรือว่าเฉพาะแค่กลุ่มที่เขาตามเขาเท่านั้นนะ
จริงๆอ่ะส่งผลกระทบต่อกลุ่มอื่นก็คือกลุ่มที่ขัดแย้งกับกับตัวตัวนี้อยู่แล้วครับเนื่องจากว่าถ้าถ้าสมมุติว่าสองแบรนด์นี้เป็นเครื่องดื่มที่ไม่เป็นที่ยอมรับของสังคมเนื่องจากเป็นมันเป็นแอลกอฮอล์
อืม
ครับ
อ่ะนะครับ
อืมครับ
คือถ้าอย่างเงี้ยมันก็ส่งผลกระทบทางด้านลบอยู่แล้วแต่ว่าคนที่มองในแง่ในแง่ของการตลาดจริงๆอะครับกลุ่มที่ดื่มดื่มไอ้ตัวนี้อย่างเงี้ยอยู่แล้วเนี่ย
ครับ
ครับ
เขาไม่ได้ค่อยได้คิดอะไรเรื่องของ
ของภาพลักษณ์มากอืม
อย่างนี้เท่าไหร่หรอกอ่า
อ๋อ
คือคือเราไอ้สมมติเราดื่มเบียร์อย่างเงี้ย
ครับ
ครับ
เราจะมองเหรอครับว่ามันผิดศีลธรรม
อืม
อืม
พอเราก็รู้สึกว่าก็มันก็มันก็มันก็เป็นที่รู้กันรู้กันอยู่แล้ว
อ่า ครับ
อ่า
ยังไงก็ดื่มอยู่แล้วก็ก็ดื่มต่อไปก็ไม่เห็นจะเป็นไรเลย
อ่าใช่
โอ้โหและการที่เราเห็นการใช้โฆษณาแฝงนะครับโซเชียลมีเดียจะมองว่าถ้าสมมติผมว่าถ้าสมมติเคาะออกมาเรียบร้อย
ครับ
เคสนี้กรณีนี้ไม่ผิดไม่ผิดในเชิงของกฎหมายนะครับข้อกฎหมายจะมองว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในแง่ของ marketing ผ่านทางการตลาดโซเชียลมีเดียโดยกลุ่มนี้ยังไงบ้างครับอาจารย์
จริงๆไอการตลาดแบบนี้มันค่อนข้างแฝงมาหลายๆหลายๆทางแล้วนะครับคือสินค้าหลายๆอย่างเนี่ยมันก็ออกมาทางสื่อโซเชียลมีเดียจนกระทั่งกลายเป็นกระแสนี่แหละครับ
ครับ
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 การที่คุณไปให้โซเชียลมีเดียเผยแพร่
อืม
แล้วเกิดกระแสบอกต่อสินค้าคุณขายดีขึ้น
ครับ
อันเนี้ยเขาก็เลยหันกลับมาใช้ตัวเนี้ยซะเยอะหน่อย
อืม
ครับ
แทนที่จะไปใช้สื่อหลักพวกทีวี สื่อหลักพวกป้ายบิลบอร์ดอะไรประมาณนี้
ครับ
ครับ
นะครับเขาก็เน้นทางด้านนี้ค่อนข้างเยอะหน่อย เนื่องจากว่ามันสร้าง viral marketing ได้
อืม
คือทฤษฎีเขามีมีอย่างหนึ่งครับว่าการพูดจากบุคคลที่สามย่อมมีน้ำหนักกว่าบุคคลแรกที่เป็นเจ้าของสินค้า
อ
ครับ
เพราะฉะนั้นืเขา
ม
ทำยังไงก็ได้ครับ พยายามทำให้บุคคลที่สามพูดถึงหรือเอ่ยถึงแบรนด์เขาหรือตัวของ product เขาซึ่งมันจะสร้างความน่าความน่าเชื่อถือมากกว่าตัวของบุคคลที่เป็นเจ้าของสินค้าเอง
ครับ
อืม
อย่างนี้จะดีกว่า
แล้วแล้วถ้าเปรียบครับอาจารย์อืม
อนาคตอนาคตทำแน่ๆครับ
ครับ
เนื่องจากว่าในปัจจุบันนี้คือผู้บริโภคอ่ะมักไม่ค่อยฟังจากตัวของเจ้าของสินค้าอยู่แล้ว
อ่าใช่ใช่
แต่ไปฟังจากกระทู้
ครับ
เว็บไซต์
อืม
หรือว่าโซเชียลมีเดียหรือเพื่อน
ครับครับ
บุคคลที่มีอิทธิพลทางด้านการตัดสินใจมากกว่าเจ้าของสินค้าเองอ่ะเขาจะมีผลกระทบต่อการตัดสินใจเยอะกว่าอยู่แล้วครับ
ครับ ครับแล้วมันจะต้องเป็นกรณีคล้ายๆกันกับกับเคสนี้ไหมอาจารย์ที่ว่าอย่างสมมติเราใช้ตัวของบุคคลสาธารณะที่เข้ามาใช้ใช่ไหมฮะแต่ว่าในช่วงที่ผ่านมาเขาอาจจะดีอยู่แล้วแต่ว่ามันก็จะไม่ได้อยู่ในสื่อทีวีมาก
ครับ อืม
มันจะต้องไปหมิ่นเหม่กับเรื่องของกฎหมายหรือการผิดกฎหมายเพิ่มมากขึ้นไหมครับเพื่อสร้างกระแสเพิ่มขึ้นจากการใช้โซเชียลมีเดียจากเดิมอีกอาจารย์
ใช่ อืมจริงๆข่าวเอาพูดจริงๆอ่ะ <laughs> ข่าวข่าวร้ายมากมาแรงของข่าวดีอยู่แล้ว
ครับ ครับ
อืมอืม
อ่าถ้าถ้าเขาคิดแล้วว่าหรือเขาวิเคราะห์แล้วว่าสิ่งที่เขาทำออกมาแล้วมันส่งผลกระทบทางด้านบวกมากกว่า
ครับ
ก็มันก็ต้องพิจารณาดูอีกทีครับว่าผลได้กับผลเสียอันไหนมันมันมีมากกว่ากัน
อืม
เราไม่ได้บอกว่าทำไปแล้วมันจะเกิดผลผลดีตลอดนะครับ
ครับ
ครับ
มันก็ต้องเกิดผลเสียบ้างในทางด้านการตลาด
ครับ
แต่ถามว่าเราเขาชั่งน้ำหนักแล้วครับในการทำธุรกิจในการทำการตลาดแต่ละครั้งว่าทำไปแล้วเนี่ย มันมันคุ้มค่าที่จะเสี่ยงไหม
อืม
คือทุกอย่างมันมีความเสี่ยงหมดแล้วครับ
ครับ
อ่า
แต่ดูเหมือนว่าความเสี่ยงครั้งนี้เนี่ยจะออกมาได้ผลค่อนข้างจะถือว่าโอเคเลยอาจารย์
อ่า คือกระแสที่ออกมาจากคนที่ไม่ไม่รู้จักจาก
อ่า ครับ
ครับ
คนที่ไม่ทาน
อืม
ก็ทราบ ถูกไหมครับอย่างอย่างผมเนี้ยจริงๆถ้าถ้าตามข่าวนะผมผมไม่ได้ตามข่าวไอ้พวก
ครับ
Instagram หรือ Facebook เท่าไหร่
ครับ
ครับ
แต่ผมรู้จักผู้หญิง
อืม
เพื่อน แฟนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ที่เข้ามาบอกอะไรอย่างเงี้ยว่ามันมีข่าวแบบนี้เกิดขึ้นนะเออมันมีการเนี่ยดูสิเขาไปใช้แบรนด์นั้นแบรนด์นี้อะไรอย่างเงี้ยอ่ามันกลายเป็นว่าคนที่ไม่ได้เสพข่าวก็ได้รับข่าวสารไปด้วย
เออ ครับ อืม ถ้าเป็นแบบนี้เรามองในแง่มุมของ Marketing ต่อไปเนี่ยแบรนด์เขาควรจะต้องวางแผนยังไงต่อไปอาจารย์
อ่า
เขาควรจะต้องออกมาภาพลักษณ์ไปหรือควรจะต้องปล่อยนิ่งไปอย่างนี้หรือควรจะต้องหายไปเลยอาจารย์มองว่า
อ่าสังเกตนะครับ
อืม
คนที่มาเลือกเล่นข่าวอะไรอย่างนี้จริงๆอ่ะ
ครับ
ครับ
ตัวตัวตัวคนที่ลง Instagram อ่ะมักจะมีภาพลักษณ์ใกล้เคียงกับตัวของของตัว product ค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้ว
อ๋
อืม
เขาเรียกว่าการสร้างบุคลิกตัวบุคลิกภาพของตัวสินค้า
อ ครับ
ครับ
จะใกล้ๆกับตัวบุคลิกภาพของพรีเซนเตอร์หรือคนที่นำเสนออยู่แล้ว
อืมอืม ครับ
อ่าสมมติ
ผมอะยกตัวอย่างผมก็ได้
อ่ะคนเที่ยวอ่ะ
อ่าใช่ ผมอาจจะแบบมีเครื่องรูปภาพเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในโซเชียลมีเดียของผมอยู่แล้ว
อ่า ภาพภาพ
เยอะอยู่แล้ว
ภาพปาร์ตี้อยู่แล้ว
ภาพคุณอ่าภาพคุณเป็นปาร์ตี้แน่ๆเลย
เออใช่
แล้วคุณยังโชว์อีกคือสุดท้ายแล้ว product มันเป็นปาร์ตี้อยู่แล้วถูกไหมครับคนสนุกสนานคนร่าเริง
อืมครับ
แล้วตัวพรีเซนเตอร์เองก็เป็นแบบนั้นอีกจะเห็นได้ว่ามันมันค่อนข้างสอดคล้องกันอยู่แล้วครับในการทำการตลาดแบบนี้คนที่นำมา เปิดเผย
ครับ
คนที่นำมาลงโซเชียลมีเดีย
ครับ
มันจะมีลักษณะใกล้เคียงกับบุคลิกภาพของตัวตราสินค้าอยู่แล้ว
อื มดังนั้นมันก็เป็นการต่อยอดกันไปด้วย แล้วพอยิ่งใกล้กันไปแบบนี้เนี่ย มันก็ยิ่งเป็นที่ถกเถียงว่าสุดท้ายแล้วเขาลงเองเพราะเขาความนิยมของเขาเอง
ใช่
หรือว่าเขาได้รับคำบัญชาให้ลงมา
อ่า
อันนี้ก็ต้องเป็นที่ถกเถียงกันต่อไป
ใช่ต้องไปที่ถกเถียงกันต่อไปแต่สุดท้ายที่ได้คือกระแสตอบรับ
ครับ ครับ
กระแสสังคม ผลตอบรับที่ได้จากการที่เขาต้องการจะจะบอกหรือเปล่า
ครับ
ครับ
หรือว่าต้องการจะบอกอ่าต้องการจะเผยแพร่หรือ เปล่า
Key message
อ่า key message แค่นั้นเอง
ครับ ออกมาชัดมากเลยคราวนี้
<laughs> ครับ
ครับเอ้แล้วอาจารย์ถ้าเราพูดในแง่ของสังคมบ้างแล้วกันอาจารย์ว่าถ้าเกิดกรณีแบบนี้มันเกิดขึ้นต่อไปในอนาคตเนี่ยฐานะเยาวชน ฐานะแบบคนพวกเราอย่างเงี้ยเราควรที่จะต้อง เตรียมตัวเตรียมใจยังไงดีกว่า หรือว่าเตรียมรับมือต่อไปอย่างไรในอนาคต เพราะผมว่าต่อจากนี้เราจะเห็นโฆษณาแฝงแบบนี้มาอีกเยอะขึ้นเยอะขึ้นแน่นอนครับ
ครับ
จริงๆถ้ามองในแง่ของเด็กอะครับหรือว่าคนที่ไม่ได้อยู่ในส่วนของสินค้าที่มันเป็นประเภทนี้หรือว่าที่มีปัญหาจริงๆอะครับ
ครับ ครับ
คือตัวเด็กเองเนี่ย อาจจะอยากเลียนแบบตามตามตามดาราอาจจะอยากเลียนแบบตามกระแสสังคมที่มันเป็นอยู่ปัจจุบัน
ครับ
ครับ
คือตัวพ่อแม่เองหรือว่าตัวของอาจารย์เองหรือว่าตัวของคนใกล้ชิดเองครับต้องพยายามปลูกฝังว่าสื่อต่างๆที่เข้ามากับตัวเด็กเนี่ยมันมันไม่ได้ใช่เรื่องจริงเสมอไปนะมันเป็นเรื่องที่เขาปรุงแต่งขึ้นเพื่อให้สินค้ามันขายได้เพื่อให้สินค้ามันมีภาพลักษณ์ที่ดี
ครับ อืม ครับ
ตัวเด็กเองเนี่ยตอนแรกอ่ะเขาจะไม่เข้าใจหรอกครับเขามักพยายามเลียนแบบตัวของกลุ่มเขาเรียกทางทางนี้เขาจะเรียกว่ากลุ่มอ้างอิงครับ
ครับ
อย่าง อ่ะกลุ่มอ้างอิงยกตัวอย่างนะครับเด็กเด็กเด็กต้องการอยากไปเป็นดารา
อืม
ครับ
ชอบดารา
ครับ
ก็มักจะอยากทำแบบที่ดาราทำใช้แบรนด์อย่างที่ดาราใช้อะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
สินค้าบางอย่างที่ถูกดาราใช้พวกเราก็อยากใช้ตามดาราด้วย
ครับ
อย่าง นักฟุตบอลอย่างเงี้ยครับคนที่ชอบเล่นกีฬาเราก็อยากใช้สิ่งที่นักฟุตบอลจริงๆเขาใช้กันถูกไหมครับแบรนด์ยี่ห้อหรือแม้แต่รุ่นที่นักฟุตบอลใช้เราก็อยากใช้
ครับ
อืม
อ่ามันก็จะกลายเป็นแบบนี้แหละครับต้องบอกเขาลึกๆว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เขาสร้างมาเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่เป็นจริงเสมอไปนะ
ครับ
ตัวเด็กๆเองนะครับ หนูต้องรู้จักเลือก
อืม
เราต้องรู้จักเข้าใจว่าสิ่งที่เขาสร้างมาเนี่ยต้องการเพียงแค่ให้เราอยากอยากที่จะใช้สินค้านั้นเท่านั้นมันอยู่ที่เราตัดสินใจเองว่าเราจะเลือกใช้หรือไม่ใช้
ครับ
ครับ
ถ้ามันดีเราก็ใช้มันเหมาะกับเราเราก็ใช้แต่ถ้ามันมันแย่กับเราหรือมันไม่ไม่ส่งผลดีกับเราเลยเราก็เลือกที่จะเปลี่ยนเปลี่ยนไปทำอย่างอื่นดีกว่า
ครับ
ครับ
แล้วเราจะไปคาดหวังให้มีมาตรการการควบคุมจากทางภาครัฐอาจารย์ว่าได้ไหมในกรณีนี้ หรือว่ามันก็ยังเป็นพื้นที่ส่วนตัวอยู่
คือ ต่อให้กฎหมายดียังไงนะครับทั่วโลกเนี่ยมันมีช่องหมดแหละครับ
ครับ อืม
ครับ
ช่องว่างที่ที่มันจะเกิดผลกระทบทางด้านสังคม
ครับ
ถึงแม้เขาจะตีกรอบให้มันอยู่ในระดับที่เหมาะสมกับเยาวชนไทยกับคนที่รับสื่อของของชาตินะครับ
ครับ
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 แต่สุดท้ายแล้วมันจะมีเล็ดลอดออกมาแล้วก็โดนเนี่ยเราก็โดนปรับปรับปรับไปเรื่อยสุดท้ายคือเหมือนนักการตลาดก็ต้องหาช่องทางครับ
ครับ
ในการทำให้กระแสสังคมมันเกิดขึ้นอยู่ดี
ครับ
ชัดเจนมากครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
เรื่องนี้น่าสนใจจริงๆครับ
อืม
เรื่องของโฆษณาแฝง แล้วก็เรื่องของการวางแผนต่อไปในอนาคตว่าเอ๊ะถ้าเกิดแบบนี้มามีอีกเนี่ยเราจะคาดหวังได้อย่างไรสุดท้ายแล้วผมเชื่อว่าคำพูดของอาจารย์รัชพงศ์นะครับน่าจะชัดเจนที่สุดคือ
ครับ
คุณต้องเริ่มตั้งแต่การสร้างภูมิคุ้มกัน ให้กับคนในครอบครัวให้กับเยาวชนคุณเอง เพื่อถ้าเกิดแบบนี้มีเกิดขึ้นต่อไป คนที่เป็นเยาวชนคนที่เป็นเด็ก หรือคนที่ต้องรับสื่อแบบนี้จะได้เข้าใจว่านี่เป็นการส่วนหนึ่งของการทำการตลาดนะ นี่เป็นส่วนหนึ่งของแบรนด์เท่านั้นเองครับ วันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์มากครับ
อาจารย์ขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
เอาละครับเดี๋ยวช่วงนี้ไปพักกันก่อนสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาติดตามบรรยากาศตลาดหุ้นไทยในช่วง Stop Loss ครับ
ไทยเบฟเปิดทุกมิติแห่งผู้นำระดับโลก ให้คุณได้สัมผัสกับมหกรรมความสุขที่จะอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา พร้อมยกอาณาจักรเครื่องดื่มครบวงจรมาให้ได้ช็อปชมชิลกันแบบจัดเต็ม กับสินค้าราคาสุดพิเศษ พร้อมลุ้นรับ ไอโฟน หก ทุกวัน และของสมนาคุณมากมายแบบไม่อั้น ในงานไทยเบฟ Expo สองพันสิบห้า สนุกกับกิจกรรม Meet and Greet มินิคอนเสิร์ตจากศิลปินและดาราดังมากมาย พบกันที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์วันเสาร์ที่ สิบ และวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนี้ ตั้งแต่เวลา สิบโมงเช้าถึง สองทุ่ม